มวยโลกสวรรณเขตนะครับมวยไทยโลกเก้าชาติไทยลาวประตูสู่อาเซียนศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถล่มบัลลังก์โลกครับวันนี้ขอบคุณเสียงไทยอินเตอร์ซาวด์สิบเก้า สาขาทั่วประเทศไทยครับยากระใสเส้นตราหัวเสือนะครับบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดแล้วก็ขอบคุณจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับ
โอ้ยตอนนี้ครับเราสังเกตดูนะครับทางด้าน บาอิสที่เขาชอบต่อยต่ำกว่าเข็มขัดนะครับถ้าสังเกตดูดีเนี่ยจะต่อยต่ำพอสมควรเลยทีเดียวครับสังเกตนี้ครับคะแนนครับ
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสี่ นะครับ
ก็เราก็ยังนำอยู่นะครับ ก็ประมาณ สามสี่ คะแนนครับ
ครับ
เราคุมเชิงคุมเกมไปอ้าวแม่ จังหวะนี้ เขาย่อลงไปเองนะครับจะไม่ได้ก้นเตี้ยอ้าวแล้วครับตอนนี้แรกเลย เทพฤทธิ์ครับอุ้ยเขาบวกอ้าวโอ้โห ระวังครับต้องระวังครับโดนซ้ายเหมือนกันเทพฤทธิ์ แม่ นี่ครับบางจังหวะดึงไม่พ้นแล้วก็โดนซ้ายเข้าไป ต้องระวังเหมือนกันครับ แม่ตอนนี้ไม่เร่งไม่เร่งสิบวิแล้วนะครับมาเร่งตอนกลางครับ
ก็รู้ว่าเราจับทางได้แล้วนะครับ เขาก็เปลี่ยนแผนครับ บาอิส แม่ต้นต้นเกมนี่ถือว่า หวาดเสียวเลยนะครับ แรก เน้นลำตัวมากขึ้นครับ เทพฤทธิ์โอ้โหนี่ฮะแม่เราหลุดครับเกือบครับ
โอ้ย นี่ฮะเสียวไส้ครับ
แม่หมัดเหวี่ยงมานี่มาทั้งตัวเลยนะครับทิ้งมาเลย จุดอ่อนลำตัวน่าจะมองเห็นเหมือนกันนะครับแต่ต่อยลำบากนิดหนึ่ง บาอิสนั้นปิดงดเอาศอกดึงลงมานี่ปิดลำตัวมาเลยครับเอาละครับเน้นอัปเปอร์คัตมากขึ้นครับเทพฤทธิ์
โอ้ใต้ตาขวาของบาอิสนี่เริ่มมีอาการบวมเห็นเลยนะครับ
อ้าว
กรรมการนับ ฮะ
แม
ลุก่ ชุดนี้จะลุกไม่ลุกครับดูแล้ว
ไม่น่าจะลุกนะ
ไม่
โอ้
เรียบร้อยครับ
ไหวครับ
โหไม่ไหวครับ
บายบายครับ
รางวัลพิเศษต้องแจกแล้วครับเจียวเจิ้งปูเซินนะครับ
ครับ
สามพัน คุณชูชีพตรีโภคา ห้าพัน นะครับแล้วก็สมปูเซินคุณอมรินทร์นะครับอีก สามพัน และเสือสิบเอ็ดตัวนะครับในห้างเชิดชัยอีก
ครับ ครับ
สามพัน บาทครับ
ครับ
ชนะน็อกนะครับ วันนี้นี่ถ้ามีการน็อกกันเกิดขึ้นนี่ จะมีการชูมือเลยคาดเข็มขัดเลยแล้วก็
อ่า
จะมีการมอบรางวัลกันเลยนะคุณสุนนท์
ครับ
เราจะ ให้ติดตามกันต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเวลาคาดเข็มขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะมาดูภาพช้ากันก่อนครับ
ดูภาพช้าต่อยขวาเข้าที่
ครับ
กกหูนะครับคุณสารชัยฮะ
ครับ เวลาสองนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะครับ
ครับ
ก็ จัดการกับทางด้านอาวินบาอิสได้นะครับ การป้องกันแชมป์ที่สวยงามของเทพฤทธิ์ครับ ซึ่ง มาประกาศศักดาที่สปป.ลาวเลย ป้องกันแชมป์ชนะน็อกด้วยครับ แต่ก็ถือว่าเขาก็ชกได้ดีครับทางฟิลิปปินส์ครับ
ก็ตอนนี้บนเวทีก็